ครับอ่าวันนี้มาวัดค่า pH ใหม่นะครับ หลังจากอ่า วันก่อนวัดได้เท่าไหร่ อ่า pH ประมาณสามนะครับ วันนี้มาวัดใหม่นะครับ หลังฝนตกมา กี่วันแล้ว
ประมาณสิบวัน
อ่าประมาณสักอ่าสิบวันแล้วนะครับ
สิบ สิบวัน ตอนที่ฝนตกอยู่หลายครั้ง
อ่าก็มาวัดกัน pH ใหม่นะครับ อ่าวันนี้ pH ขึ้นมาแล้วนะครับอ่ามาอยู่ที่ อ่าประมาณ ห้าจุด สี่ ห้าจุดห้า นะครับ อ่าอันนี้ใช้สองเครื่องมาเทียบกันเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เป็นดิจิตอลนะครับ ก็เป็น ห้าจุดสี่หนึ่ง นะครับ ก็ อ่า เป็น pH นิ่งเลยนะครับ อันนี้ก็ เป็นอนาล็อก ก็ประมาณ ห้าจุดห้า นะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ ทั้งทั้งสองตัว อ่า ก็ แสดงให้เห็นถึง ความเข้มข้นของปุ๋ยที่ เจือจางลงนะครับ หลังจาก ฝนตก มา เยอะพอสมควรนะครับ ก็ทำให้ pH เพิ่มสูงขึ้นจาก ค่อนข้างเป็นกรด ในวันก่อนนะครับ ก็กลายเป็น pH ที่สูงขึ้นมานะครับ ก็อีก สักสิบถึงยี่สิบวันข้างหน้าก็น่าจะ เป็นหก ได้นะครับ หก หกกว่าอ่าพอ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าอ่าปุ๋ยเริ่มเริ่มจางเจือจางไป อ่า เกือบหมดแล้วนะครับ